ช่องเจแปนเหลาแปนเหลา
Japan ลาว
เจแปนเรา เขาข้างหน้าสูงมาก สวัสดีค่ะทุกคนบิวนะคะจากช่องเจแปนเราบิวสตอรี่ วันนี้เราจะไป camping กันอีกแล้วค่ะ แต่เป็นการไป camping ที่ไกลมากๆ นั่นคือชิมาเนะนั่นเอง คลิปที่แล้วเราไปกางเต็นท์กันที่ภูเขานะคะ รอบนี้เราไปกางกันที่ทะเลค่ะ จะเป็นยังไงนะ วิวสวยหรือเปล่า ไปเจอกัน บ๊ายบาย โอ้ทะเลใหญ่มาก มีห้องก่อน
ไม่ไปดูที่ตรง ไปนะลูก ไปดูที่ตรง
ตอนนี้เรามาถึง Iwami Seaside Park แล้วนะคะ แบบ เขาให้เช็คอินได้ตอนบ่ายสาม ตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้ว ไกลมากสองชั่วโมงเกือบครึ่งเลยนะคะ แต่ว่าทะเลใหญ่มาก ทะเล ญี่ปุ่นฝั่งนี้ทะเลตะวันตก
ไปทะเล
พวกเรามากันตั้งแต่ โอ้โห พูดถึงนะ ทะเลตะวันออกมาทะเลตะวันตกเลยนะคะ วิวแบบ สุดยอดอลังการทะเลฝั่งนี้มาก คนละเรื่องกับทะเล ในเซโตะฝั่งบ้านพวกเราเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ป๊าป๊าเช็คอินเสร็จเราก็ไปกางเต็นท์กัน แล้วก็ไปหาอะไรกินอร่อยๆกันนะคะ
โปดจีโปด้จีโปดจีโปดจี
ถึงแล ว ตอนแรกงงว่า เอ้ย ทำไมป๊าป๊าเลือก location ตรงนี้ แบบตึกบัง ป๊าป๊าบอกว่าตรงนี้มันจะลมแรง ก็เลยเลือกที่ตึกบังนะคะ ตอนแรกบอกว่า ทำไมป๊าป๊าเลือกตรงนี้ คือไม่เห็นวิวทะเล
ได้ได้ ถ้าอยากไปอยากดูทะเลไปนู่นได้
<laughs>
Easy
คือที่เพื่อนเลือกคือว่าตรงนี้คือมีมีตึกสองตึกบังนะคะ มันจะทำให้ ถ้าถ้าถ้าลมมาคือ มันจะไม่แรงมาก คือเต็นท์จะไม่โดนปะทะนะคะ อุ้ยวันนี้มีเพื่อนอยู่นะ ก็โอเคกำลังดีค่ะ สามสี่เต็นท์ วี ไอ พี อีกแล้ว ดูสิทุกคน สวยงาม เดี๋ยวเอาของลงแล้วก็ แผนกงานหยาบจะเป็นคนกางเต็นท์เองค่ะ
แล้วเขาจะไม่ลงไปจากทางนั้นไม่ตก คนจะต้องปีนไปข้างบนนั้นให้ได้ ไปไป
เสร็จแล้วข้างนอก เหลือ จัดให้มันเข้าที่ ลมแรงมาก
เอาไปไม่ตัดตันด้วย
ต้อง ตอกสมอทุก ทุกตัว เพราะว่าอยู่ริมทะเล วันนี้เท่าที่เห็นนะคะ สองเต็นท์ มีเด็กทั้งสองเต็นท์เลยค่ะ ปิดเทอม นี่ข้างหน้าเป็นทะเล ป๊าป๊าเลือกทำเลนี้เอง เพราะว่า บังลมค่ะ ถ้าโซนนั้นนี่ จะลมมาเต็มๆ กลางคืนจะลมแรงเนี่ย เต็นท์ เต็นท์หนึ่งเด็กน้อยสองคน ก็มีเต็นท์สำเร็จนะคะ พกแต่ตัว และทรัพย์ มีหนึ่งคนสนุกตลอด ลิกาไปไหนมาคะลูก คนนี้สนุกตลอด ข้างหลังเป็นภูเขา เงียบมาก อยู่ตรงนี้อยู่ติดทะเลจริงอยู่แต่เสียงไม่ค่อยดัง ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะดังหรือเปล่า
ต้นบีนเหรอต้นบีน ตีเราอยู่นั่น อาบ้าตีเราอยู่นี่ มานี่ อาบ้ามานี่ มาหาพี่ตาพี่ตาอยู่นี่
ไม่ดู
เห็นพี่ตาไหมตีเราอยู่นี่
ไม่ที่นี่
เรืออยู่นี่
ทำไมทำนี่
เอ๊ะเอามันหัวอยู่จาก ความหัวเลยด่าเอา
เสร็จแล้วค่ะทุกคน กางเต็นท์เสร็จแล้ว สบายมาก ทั้งลานมีกันอยู่สองเต็นท์เหมือนเดิม วี ไอ พี ตลอดทุกวันเนาะ วี ไอ พี เด็กๆคนละจอ เมื่อกี้ไปเล่นทรายสงสัยจะเหนื่อย นุ่น อยู่กันในเต็นท์ กางเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว จะออกไปซื้ออะไรกินแล้วค่ะ เย็นนี้จะไม่ได้ทำกับข้าว ขี้เกียจ นะคะ ซื้อมากินที่นี่ดีกว่า เต็นท์เสร็จแล้วกางไวมากนะคะ เรียบร้อย ตอกสมอทุกจุดเลย เดี๋ยวไปดูด้านในเต็นท์กันนะ โอนีซังโอเนซัง คนละจอเลย เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของแล้วนะ ไปซื้ออะไรมากิน เพราะมันห้าโมงเย็นแล้ว วันนี้ก็ยังคงเอาฮีตเตอร์มานะคะ เพราะว่ากลางคืนก็คิดว่าน่าจะยังเย็นๆอยู่ โคมไฟเราก็เอามานะ สบาย สองคืน
เลย
ก็ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็กลับเข้ามาคืน โอเค เจอกันตอนกลางคืนค่ะ เราซื้อของกลับมาแล้วนะคะ
จะกินนี่
กำลังกินข้าวเย็นกันเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะกินกันที่ในเมือง แต่ว่า มันไม่มีเวลากลัวมันจะดึกเกินไปก็เลย ซื้อแล้วก็กลับมากิน ที่เต็นท์นะคะ
อืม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 
กำลัง ตั้งหน้าตั้งตากินอยู่เลย
อะไร
โอ้โหน้อยกะกินแกงกะหรี่ได้ เราไปซื้อ อาหารอินเดียมากินกันค่ะ มีอีกหนึ่งเต็นท์คืนนี้อยู่ด้านนู้นนะคะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ สองเต็นท์ค่ะทั้งลาน วี ไอ พี อีกเหมือนเดิม อ่าเราจะเตรียมตัวนอนแล้วนะคะ <laughs> มา camping กันอีกแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะนอนแล้วนะคะ หนาวมากว่าจะนั่งกินอุเมชุ คุยกันอยู่ข้างนอกก็ไม่ไม่ไม่ไหวอากาศเย็นเจี๊ยบเลย เราจะนอนกันแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าอะโอยาซุมิ bye bye มินาโตะ bye bye
บายบายแม่ดูเต็มเพื่อนเล่นด้วย
อากิ bye bye
เอ้ยชาตาดูติอันติเลตบิโต
โอเค โอเค bye bye มาตาเน่ see you tomorrow เจอกันพรุ่งนี้เช้า